nhớ xong cho kỳ tích phong y sở khách là họ à. Nó chắc ăn lực sinh rất luôn á họ à. chắc ăn lực rất luôn Clip kỳ luôn mà của thải à, hai chết training cả nó nè hai của nó họ Thật sự nó chắc là à. Cứ trang mình sẽ tận no nó họ Nó chắc nó nè à. อาจังเนอะอ่าภาพรวมๆขนาดตัว้งนี่กอิปลากุยรุ่นรีวิวจังอ่าสี่ห้าห้ากิอออ่าลูกกรดแมกนัมตัวอย่างเนาะเหาะอ่าเสียวกูตัวจริเราจังจังตันเนาะเหาะอ่าเนี่ยเป็นใช้จ้างตันเนาะอ่าจังเหาะกุยอไปใช้เนาะเหาะอ่าจุดสองสอง WMR ฮะ ลัีลไทเพุุาลุกกดแมน็นัมน,น,นะครับอ่าลุกกดแม็กนัมจ้างหนัวต้องเชิกกจิจีลจางหนัวมาย่อสี่ห้าห้านะฮะเจสี่ห้าเจ็ดจงหนัวเสี่ห้าห้ากูย่อย่ตัวเทรนนิ่งเหะเจยตัวพรีเมียมกูจ้างมาเยพรีเมียมเอ่าจังหนัวยอสี่าห้าเทรนนิ่งจ้างหนัว,นว,ว,ว,นนวความยาวลำก้อง อ๋อวุ้นนองทองกับเจ้านิ้วเลยเหรอจ้างหน่อความยาวลำกล้องอยู่กับเจ้านิ้วอ่าโอ้ยโอ้ยที่เราจ้างน้องมาอยู่อนไปกับจ้างเลยเคืออิเคียวอิเคียวเลยะฮะรู้ศูนย์กัตาโม่ทุกครอบศูนย์แน่ๆถตาเชิญในจ้างหน่อยน้อยอย่าทุกครอบศูนย์อย่าหายเลยเหรออ่าถ้าเชิญ่าผ่อนเนาะเฟนเราไปตัวไปตัวศูนย์เปิดเหรอปิตัวย่อกล้องซะน่าเอ้รู้ศูนย์แต่ตาตาทุกครอบศูนย์เดมัม่แต่ที่ชาวกุจิเหมือนจะเติ๊กหาอยู่ขวัวเด ่าจริงมันจะควบค้วนได้เินจ้อนอยูันจะป้อง,องๆเหอาจ้าง,งเป้งคือ crop so ครอ,อบศูย์คือต้อ,อ,อ,อ so ง 4, 5, 5. กนนอกงกูจ้างคืออนกูถายจะใช้คือรอบศูนะจ้างเาสี่ห้าห้ายารุ่นคือันเดยอาจะสัม์กูจ้างชุดเลยอย่างเชตกูคลิปคือวันเดยเลมาชุดเป้แต่ปัวแต่ตัวลูกเลื่อนนะ ชจอเลอตุลุตุกลุกเลื่อนเนี่ยนวลนี่จัดจ้งแหละนะเหรอ่าตัดจ้งแหละอ่าตุลุกเลื่อนกูจ้างมาตุลุกเลื่อนเนี่ยจะช่างท่องหนัวเหรกูจ้างมาตัห่ามไกลไกลเนี่ยเดี๋ยวชักน้าเสือดูที่เราจ้างน่ยมันไม่ใช่ตุลุกเลื่อนย้อนเลยนะเหรอ่าน่าอ่ากูอ่าง้างเราได้นวดึงลุกเลื่อนเหรออ่าเราจะใช้จังเราจะยอม จังหนยตัว้ามไกย่เนี้ตกางอ่าจสางขุนจ้างนะเนี่ยขุจ้างจ้างหนยอย่าลุ่นกัแต่ว่าก้งอย่าสีแซสี่ห้าเจ็ดจ้างหนอยสี่ซ่หาห้าจ้งหนมาเต้นเดหอ่าไม่ใช่จ้างหนอยเดห้ามไกลอย่างนี้ตก้างนะห้ามไกอย่างนตะก้างเลยเนะอย่างเียเตวอยู่ห้ามไกลตอนแต่อยู่ยอดึงลูกเลื่อนจะไล่หาอ่าใช่นะสะตช่ ่าจ้างหนอกูเวลาหยุดตรวจลุกเลื่อนกูสอนสามกูจ้างสี่ห้าเจ็ดนะเพราะว่ากูจ้างมายอเนี่ยเสื้อกัลน์ยูไล่มาจ้างมาอีลูกปุ่มอีดูอีลูกปุ่มช่างต่อหนอฮะจะอยู่กดจะอยู่ตรวจลุกเลื่อนถ้าเชื่อจ้างหนอมาจีอ่ะจ้างหนอมาอายุย่ออยู่กตรวจลุกเลื่อนเหรอไม่ใช่ยืดยุ่นยืดุนตอนหนีบตัวตะกงนะจังตอนหนีบตัวตะกงไออยู่ถ้าเลี้ยงถ้าเลี้ยงกูอ่ากูถูกลุกเลื่อนเลยเนาะต็มละ แล้วปลดปลดลูกเลื่อนไรนะฮะอ่ามันจะตอนเียดตุลุกตุลุกเรือนเนาะอ่าถ้าตัดช็อก็เลื่อนนะฮู้ดถ่ายตัวเล็งเสร็จเหมือนเดอ่าใช้จงอ่ะฮะอ่าใช่น้าจังลูกเลื่อนเดี๋ยวสี่แท้สี่ห้าห้าหนูมาเดี๋ยวดูอ่าห้ามไกลเงี้ตะกังเลยอ่าตะกันอ่า นถอยยืนเจอกุตัวอย่างอหรออ่ายืนเจอกุตัวอย่างนะฮะอ่าถ่ยยืนเจอกุตัวอย่างฮะอืมใช่นะอ้าวเคแต่สนับปอนเนี่ยรูปปตัวเลยนะฮะอ่าใช่นะถอยยืนเยืนใจใจเนาะเจอแต่ยุ่งจนเนี่ยตะก้องเหรอมีตะก้องคุณนใจปกติอ่าไอโน่คุณนดัง อ่าประมาณเรือ่าถ่าอยู่เนอะแต่อย่าอยู่ห้ามไกลอ่าอยู่ห้ามไกลแต่เรนนาะอ่าจะห้ามไกลแต่นน็นี่แต่เสอพอลูกกูมาปวกอีก,กวัวปวกหูอ่าปืนชนวนชนวนลิมเหรอคือมอนรุ่นหมดสมันดาวดาวแต่รุ่นเดีเหรอไอ้พวกหูตาชนวนลิมอีก,กวัวแล้วกูตาอ่าซุกคอนเกย์อย่าม่อนดังไอ้ตัว ตัวขวัวเลยเนาะพิงมดอ่าดงไอ้มดตุ๊ดตะโก่งหนีดีกลัวลอยกลัวตาจ้องวัวเพราะว่านี่ตุ๊ดตะโก่งมึนดาวไหนช่างอินดูลแต่ดูรุนโดหมดัวแต่ยังยังยังมันหนีหนีเลยเนาะแต่ตัวเข็มคือหแต่มึงดาวหมดซะเตียงจานี่มึงดาวเบิอ่าส่วนประกอบอื่นในนี้อที่จานี้รู้เนะฮะกลัวอ่ากูอีกลัวเพราะกลัวตาตกขั้นคือโลวัไล็กแต่โรงงานหรือแต่รวยงไงทดสอบต่างเลยกูยังจะดมดปัญหาเนาะกลัว กูกูเพ่งหนีกูกูเพ่งมอดดังตัวฮะอตั้งกูต่าง,งเลกคือกูอ่าเปชิลห,าห,าห,าหาอนอกนนะูจะต้องมีปัญหาแล้วใชะฮะช่างนอชอกเกอเนเนอรงนอคุูเลยนนะจานัางน,นอยอซีซสีห้าห้าอืมจังนอกูยอเจียลูกกดส้อเรย์ลูกกดแมกนัมเหรออ่าจุดสองสองอ่าจุดสอง WMR อ่านอย,อยาลูกแมกซิมหรอ แม็กกาซีนแมกแมกาซีนกูบรรจุจุดลูตัวอย่างขอจใจกูยอแม,ม็กนั่มามยอลูกกดธรรมดาเดม่ใช่แมกนมัํมเดียลูแมกกาซีนนี่ไปไปเหาะอ่า,ปา,ปาไปไปอีกขอจองเดียรถอยยุขวดเดีลูแมกกาซีนจะฉังลูบอ,อยอยู่ัะจะฉังลูดอ่าน่วววาอยู่จะฉันม้อเหาในกูจงขวดกูตัวที่เราจ้างน้องมายอ

แต่ซอก็ยอข้อดีของจ้างนวแต่ยอเนีนี่อีจ้างอบอีจ้าเรปัดไปนะจ้างัดไปถอยู่ขวเดี๋ยวร้องขวเนี่ช่างเนงเติกหรือถ้ารวช่งเติรกนี่นนี่ชงขกีนขวมรัองดร้องขวเจ้างยรปัดไปจ้างปัดไปเช่ใช่จ้างนอยู่รหลไยงนขขวช ่าจะลักลกเกอร์ว่าเคลือบกับผิวเหมือนจะอ่าเริ่มหายละแต่ถ้าอย่างเนี้พูดกันตามสถิติแต่ว่าอะไรอย่างเงี้ยจ่อคือพรีเมียมฮะตัวลักแต่ย่อจอดงอย่าจะท่องจอดเทรนนิ่งนะฮะไม่ใช่นะจอดเทรนนิ่งตัวเทรนนิ่งดต่จันดงจะตั้งคุณยุติแล้วแต่ยยอดงอันสุดยอดเงี้ยสี่ห้าเจ็ดพรีเมียมมาเนื้อเนื้อ

หนูยออ่าลูกกล้องกล้องคือใช้กับจ้างผ่อนหนูกูยอบุชแนวฮะเหรอจ้างผ่อนหนูกูมอนเดอร์ถูกต้องตามกฎหมายฮะเนี่ยเหรอนะกูมาถูกต้องตามตามกฎหมายเดี๋ยวนกูจะรีวิวตรวสอบกับดอะเชสเนี่ยหัวยู่ว่างอยู่เจสตะแล้วจะเจอเหรออ่าฮะหนึ่งหนูอ่าเดอะเชสเด่นนั่นเหรออ่าหนูกูจ้างหนูกูยอหุกกระวิน สายแบบปลดเล็วฮะเหาสายปลดเล็วฮะช่นนางน้อกูจะสายปลดเล็วฮะอือจใช้ช่านอตัวไกลกูจะใสรกชางะนะตัวไกลจะใหไกลเงินเหจะใช้ให้เนื้สมอละใช้อ่าจมอนะอสร็ใช้กี่อ่าเหรอ่าช่งนองใส่อ่ะ,อะ จ้างน้องไฮโดชายมาใช้เส้นตัวสี่ห้าเจมินเจอห์อเนี่ยส้นตวมินเจอเพราะว่าอ่าอย่ารุ่น4ี่หหเดแต่มันใช้เส้นยวสี่ห้าเจดเดีว่าสารีพัฒนาจะกดใช้มอตัวมินเจอร์เนาะอ่ากูเส้นออย่ารุศูนย์นะเหถ้าฉลยดูที่เราจ้างนอนี่มอดรุศูนย์คืออ่าถูกกูต่อนอเลยนะเหกูโชว์ตัวรุศูนย์เนาะอ่ากู หน่วยยสุดเปิดนะเหรออ่าปุ่นอะไรเง้ยเาะลูกกลองกูย่อบุชแนวตัวอย่างกูนน่ลูกเขาได้เหรออ่าลูกกลองกูขนาดซูมกู้สามถึงเก้าเท่าให้เหรอไปสุดเก้าจั่วเท่าอ่าดูหน้าเรียนปลัตจเงี้ยอ่าซูมไปเท่าสุดจั่วเท่าฮะอายุสุดตัวเงนินางน,น,นางหนูนงเแต่กูพันธาะบอกหนูกูเจ้านะเหรอก็ว่าอย่างยอ you dù cho lên cứ sớm lên đầu tuần nữa để, cứ giờ lúc na chuẩn lúc tuần nó là không được. Không được bạn, không được. Không được họ xả đi lắp sáng lấy lên lúc tuần nữa lúc con như vậy lúc con mình là hắn họ chắc nó có tối giản chắc nó có do thằng lúc con hả này nó sớm mua lúc con thì lúc con như vậy lên từ khỏi giấc nó này như lúc con sẽ เดยลูกกล้องมันยางลุฉันดาเลยะอยู่ช้างนองกูสื่อตอ่ไปเขียวไหมฮะก็ั้งแต่เนื่อคถือแต่นี้กูโซเลจองฮะเพราะว่าอ่าเป็นเหรขวานนะฮะอ่าตัวนี้เป็นเหลขวาแต่กูอ่าแรกโซมันจะใหญ่ตั้งแต่น้อคุณดาวจ้าเนี่เกี่ยวกับฉานะอ่าเดี๋ยวเนอ ปัจเจช่อ่าปัจเจกชเนอะอ่าเลนหรอปัจจามันจะจ่อเนี่ือ่าหน้าเลนหน้าเลนกว้างปัจจเจ้าหน้าห้อหน้าเลนหน้าเลนลู่หหน้าเลนหมีแต่ความแตกต่างแต่ยัหน้าเลนลู่แต่ยอเถาก็อยู่ตัวเถาที่คือจ่อจ้าแต่หน้าเลนลู่แต่นี่รวมแสงแน่นอนแต่กูอยุด thì tay cháu ta tao để tôi lấy à, nếu lắm sáng lên đầu được mình như thế hả nếu như mì quá nếu như tôi lấy người tao căng gắn nếu luôn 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 lên luôn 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 cháu luôn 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 thì luôn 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 ว่าตัวนี่รวมแสงได้น้อยแต่แถวแต่ขอคือจ้าวๆแต่ตัวอยู่ตัวแต่เหมือนจะเจาะจะฉาปูนะฮะอ่ะรัดเสียงอ่าช่างน้องมาอ่าอย่าจมโรู้อย่าลายกับว่าแก่กันชุมโมนะฮะอ่าถ้าเชื่อถ้ารู้ลองแก้มจมโมถ้าเชื่อกูสั่งมากูยังโเขอจองเขาจะจองหอไอ้ยังโมรู้ลองแก้มให้โมอย่าลายเช็คเกอร์มาอย่ากูจงเก้าถ้าเชื่อ

ก็จะชินตับยื่ดังเดไม่เอาอตับไปจเนหรอ่าเนหโอเคกูเ่จะชตลอชเนาะอินเนยงชลใช่ท่คือตัวเหอนจคอมเมนต์ตอน้อนกูจอจตัวชะเลยใช่แต่เนียนยังฮะยยังลยจัฮียจัพอยนจอลยจ วาจาเลยเต็นดานะเกินจูกูติดตามใช่โอเคกูถ่ายเลยกดไลค์กดแชร์กูช่องนะนะฮะว่าจันดาซึ้งตัวตั้ดีนะ